อยู่กันที่เวทีมวยอตกครับกับผมแอดมินบางรถครับพาแฟนๆมาดูมวยคู่รองของรายการศึกมวยดีวิถีไทยครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการปะทะระหว่างจงสนั่นศิษย์ทนายเคครับฝ่ายแดง น้ำเงินนี่นีโน่พยัคฆ์อรุณ คู่นี้นี่มาแทนทั้งคู่ครับ เดิมทีจะเป็นฟ้าคะนองครับ จะเจอกับเพชรธงชัยแต่ว่าเนื่องจากป่วยกระทันหันครับเลยต้องยกคู่นี้มาแทนครับ มีการต่อน้ำหนักให้กันสองปอนด์ครับ จงสนั่นศิษย์ทนายเคนี่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับ นีโน่พยัคฆ์อรุณนี่หนึ่งร้อยสิบสามได้สองปอนด์ครับต้องดูครับสองปอนด์จะมีผลหรือไม่ครับ ไปดูข้อมูลคร่าวๆของนักมวยทั้งคู่ครับจงสนั่นศิษย์ทนายเควัยสิบแปดปีครับ จากอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมภูนา ผลงานสองฟอร์มล่าสุดของเขาครับ ชนะเสือบอลบูมเด็กเซียนไฟล่าสุดครับชนะ ที เค โอ ยกที่สามศรีธนญชัยจูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยแห่งนี้แหละครับ เมื่อวันที่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ต่อกรของเขาวันนี้ครับนีโน่พยัคฆ์อรุณครับได้สองปอนด์ครับ วัยสิบหกปีครับจากอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ยอดธง ผลงานสองฟอร์มล่าสุดของเขาครับ ชนะคะแนนลงภูผาสอเดชะพันธ์ไฟล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนกำไรหยกเล็กสิทธิ์กำไรหยกครับลูกชายแท้ๆของกำไรหยกครับกอล้มสีทอง ที่เวทีมวยแห่งนี้นะครับเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา ความได้เปรียบก่อนชกคู่นี้ครับแปดลายไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพันกบกินมวยครับให้กางเกงสีแดงครับได้เปรียบเจ็ดสี่ ต้องดูครับใหญ่ยาวแบบนี้ครับ ยัดเข่าขวาสองปอนด์จะมีผลหรือไม่ติดตามไปพร้อมๆครับยัดเข่าขวา เกมเริ่มจะเดือดขึ้นเรื่อยๆครับเดินเข้าหาครับจงสนั่นเคาะซ้าย แข้งซ้าย นีโน่นีโน่อาศัยจังหวะสองครับโต้เน้นๆเนื้อๆครับแข้งซ้าย แข้งซ้ายเข้าในล็อก เด้งเข่าซ้าย เบียดเข้าไปครับ จัดโอ้ยหมัดซ้ายแล้วก็ตุกมาโอ้โหเสียหายครับแบบนี้ครับ แข้งซ้ายนีโน่แข้งซ้าย แข้งซ้าย แข้งขวาคืนบ้างแล้วก็โดนตัดล่างล้มลงไปครับโอ้โห เอาละสถานการณ์ ค่อนข้างนำหมดยกที่สามครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ มาตามมาต่อเกมทียกที่สองครับคู่รองของรายการศึกมวยดีวิถีไทย จงสนั่นศิษย์ทนายเคแดงน้ำเงิน นีโน่พยัคฆ์อรุณ ตลาดหลักทรัพย์ก่อนเป็นตัวยกที่สี่ครับไอไลไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพักยกที่มวยครับพลิกกลับมาอยู่ทางด้านมุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่สองช่วงตัว ดูครับยกนี้ครับ เข้ามุมไปให้น้ำครับพี่เลี้ยงที่มุมของทางด้านจงสนั่นจะแก้เกมพลิกสถานการณ์แบบไหนครับ เดินเบียดเข้าไปเหมือนเดิมครับขยับหมัดขวา เด้งเข่าขวา เด้งเข่าซ้ายแล้วก็โดนบิดล้มลงไป เอาครับเล่นเกมขึ้นมาทางด้านจงสนั่นครับ แข้งขวา แข้งซ้ายคืนแข้งขวาจงสนั่นเข้าใน เด้งเข่าซ้าย บิดมา จะเด้งเข่าขวา เด้งเข่าขวายัดเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายเด้งเข่าซ้ายคืนเด้งเข่าขวา ไม่มีใครยอมใครเลยครับตอนนี้ครับ อยู่ที่หัวจิตหัวใจเลยครับใครจะแข่งกับกันครับเดินเบียดเข้าไปแข้งซ้ายยังติดบัง หมัดขวาลงลำตัวสับศอกซ้ายยัดเข่าขวายัดเข่าขวาจงสนั่นล็อกได้ เด้งเข่าขวา เอาละครับเสียงเชียร์บรรยากาศเจียวจ้าวครับตอนนี้ครับ เบียดเข้าไปครับเคาะซ้าย ขยับแข้งขวาแล้วก็โดนเททิ้งลงไป เอาละกำลังจะมากำลังจะมาโดนเททิ้งลงไปแล้วครับหมัดขวาลุยต่อ เด้งเข่าซ้าย เด้งเข่าซ้าย เด้งเข่าขวาเด้งเข่าซ้ายกระยมกระยม เด้งเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายเด้งเข่าซ้าย เอาละครับสิ่งที่น่าสนใจครับเดินแล้วทำได้ด้วยครับจงสนั่นหมัดขวาแข้งขวา แข้งซ้ายคืนก็มีโต้มีเถียงเหมือนกันครับทางด้านนีโน่แข้งซ้าย หมัดขวาลงมาตัวโอ้โหดอกนี้ โอ้โห เอาล่ะครับ โอ้โหจังหวะไอคิวมวยของทางด้านนีโน่ครับ แข้งซ้าย สับศอกซ้าย โอ้กำลังจะมาครับ โอ้ไปโดนเขี่ยขาแล้วก็แทงด้วยเข่าซ้ายครับ แข้งซ้าย หมัดโอ้ยศอกซ้ายแข้งขวาคืน หมัดขวาหมัดขวา หมัดขวาแข้งขวาแล้วก็หมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ครับจะตามเกมกันต่อ ตามความมันกันต่อเกมที่ยกสุดท้ายครับ คู่รองของรายการศึกมวยดีวิถีไทย จงสนั่นแดงน้ำเงินนีโน่ เอาล่ะครับก่อนไปตัวยกที่ห้าครับ ก็ยังอยู่ทางด้านมุมน้ำเงินครับขยับได้เปรียบอยู่ยี่สิบช่วงตัว โอ้น่าเสียดายครับเมื่อยกเมื่อสักครู่ครับ กลางอากาศนี่เหลือเพียงแค่เสมอเท่านั้นครับแต่ว่าไปโดนลูกเขี่ยขาและยัดด้วยเข่าซ้ายครับ ทำให้สถานการณ์นี่มาต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ครับทางด้านจงสนั่น อาวุธที่อยู่ในกระเป๋าตอนนี้ต้องควักมาหมดครับจงสนั่น ถ้าหวังจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาได้รับการชูมือ นี่ครับก็พิสูจน์ได้เห็นนะว่าสองปอนด์นี่ส่งผลชัดเจนครับ นีโน่นี่ได้สองปอนด์ครับโดนแล้วไม่ยุบครับ ส่วนจงสนั่นนี่ทำได้ก็จริงครับแต่ว่า นีโน่นี่ไม่ยุบ นี่ครับ ไม่แลกไม่ปะทะด้วยนี่ครับโชว์แล้วครับตอนนี้ครับปลายยกที่ห้ายกสุดท้ายเหลือนาทีเศษๆครับ เอาครับได้ลุยครับต่อยท้องตัวแข็งตัวงอเหมือนกันครับทางด้านนีโน่ลงท้อง ลงท้องลงท้อง แล้วก็กอดเผาเวลาไปเรื่อยครับ นี่ครับอนาคตยังอีกไกลครับสิบแปดปีเท่านั้นครับทางด้านจงสนั่นครับ นักชกจากจังหวัดกระบี่ ส่วนนีโน่นี่ก็น่าติดตามเหมือนกันครับวัยสิบหกปีเท่านั้นครับ โอ้โห หมดยกสุดท้ายครับ นี่เป็นภาพที่สวยงามนะครับ น้ำใจนักกีฬาครับ ทำผลงานได้เต็มที่ทั้งคู่ครับต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนครับรอชูมือเป็นทางการอีกครั้งครับใบที่สอง ใบสุดท้ายไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเป็นทางด้านนีโน่พยัคฆ์อรุณครับ เอาชนะคะแนนจงสนั่นศิษย์ทนายเคไปแบบสนุกสุดมันครับขึ้นมานี่เป็นรองหลายช่วงตัวด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมมาแล้วดาผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทีมงาน สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ